ง แตกสวดๆเตี้ย ย่านอยู่ด้วยนี่พี่น้องเอ้ยย่านอยู่ด้วยนี่
มีม
ย่านอยู่ด้วย
ปาดพี่น้องปาด
อันสิบโล
ปาดเอาแม่เอาแม่เอาแม่ปืดปืด
อันสิบโลโอ้ย ได้ละได้ละพี่น้อง
ปืดแม่เอาแม่มาปืดมานี่ปืด
จะได้ละนี่ พี่น้อง
ปาดมานี่
มันเป็นจังซี่
มานี่ เอาแม่
ได้ละพี่น้อง โดดออกแซ่บๆกันแนวเงี้ย อุ้ยแต่ว่าโดดออกมิตรสอย ทุกมื้อนี้มันบ่ค่อยโดด ปลาเป็นโลเลยอ่ะ โอ้ยเป็นโลเลยพี่น้องเอ้ย ซุ่มสอยโดดออกหมดเลยอ่ะ ปลาเป็นโลเลยพี่น้องเอ้ย ก็บ่ฮู้เนาะว่ามันเข้า ซุ่มสอยก็สิตำขอบอันนี้เด้เนาะ อุ้ยไข่หลายอยู่แถวนี้ เป็นโลเลยอ่ะ เนี่ยกระจัดกระจายขอโทษขออภัยเด้อ เอาบ่หมดเลยปลา อีกแล้วติ
ยกเลยบ่
ยกเสี่ยวซุ่มเก่าออกนำ
ติดเต็มอยู่พี่น้องว่ามันใส่ด่าง
ยกว่ามันอย่างได้ยกเสี่ยวซุ่มเก่า มันมาออกกันจนว่าตำขาสะดุ้ง มาไป
ลองเบิ่งอ่ะ อุ้ยมาแล้ว
เอาเบิร์ดข้องนี่ก็สิเป็นตันไปแล้วเนาะ หลายก็ตันบ่ มันหลายหลาย
ทะลุนพี่น้อง อุ้ย อุ้ย
ยกบ่ขึ้นเลยอ่ะ
อุ้ยเอา แม่นบ่มันเขาเป็นฝูงอยู่แล้วบ่ มีงพี่น้องมีงบัดนี้ มีงบัดนี้ ป๊าด โอ้พี่น้อง บ่ได้อยู่ไกลมาเอาเด้อ หลายคัก ผิดแต่ว่ามันหั้นเป็นปลา2 เซน 5มันบ่แม่นปลา 3 เซน
โอ้ยเมื่อย หนักป่า ปาดโถ ผู้ใดเอาสองเส้นมาอยู่ข้างเอา